สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News สุชาติยกอานนท์และเพนกวิน ดั่งกวี แม่สุ รุ้ง โตโต้ ทนาย เผยจดหมายต่อชีวิตเยียวยาใจเพื่อนในเรือนจำ ที่สวนครูองุ่น ซอยทองหล่อ สาม เขตวัฒนากรุงเทพ แอมเนสตี้ อินเตอร์เนชั่นแนล ประเทศไทย จัดนิทรรศการ ประชาราษฎร์เฟสติวัล Looking Through Bars Hurt โดยมีกิจกรรมอาทิ เสวนาร่วมเขียนจดหมายถึงเพื่อนนักต่อสู้ เพื่อสิทธิมนุษยชนในเรือนจำ ลงชื่อเรียกร้องความยุติธรรม Right for Right เพื่อทวงสิทธิ์คืนในการประกันตัว ไปจนถึงการแสดงดนตรีและการวาดภาพสด ผู้สื่อข่าวรายงานว่าบรรยากาศโดยทั่วไป มีการติดป้าย สิทธิในการประกันตัวเท่ากับสิทธิมนุษยชน ที่หน้าทางเข้างาน ติดภาพและข้อความและจดหมายบนบอร์ด ภายในกรงขังจำลอง และรอบบริเวณสวนครูองุ่น เพื่อบอกเล่าเรื่องราวของนักเคลื่อนไหวทางการเมืองที่ถูกลิดรอนสิทธิ พร้อมแจกใบปลิวนักกิจกรรมที่ถูกคุมขัง จากการแสดงออกทางการเมือง ไปจนถึงเขียนข้อความบนโปสการ์ด จากลายเส้นศิลปินอิสระ บูธสิทธิมนุษยชนศึกษา เปิดรับอาสาสมัครร่วมขับเคลื่อนอุดมการณ์ปกป้องสิทธิมนุษยชน โดยมีศิลปินนักเคลื่อนไหวและนักสิทธิมนุษยชน หลั่งไหลเข้ามาร่วมชมนิทรรศการอย่างต่อเนื่อง ขณะที่นางสาวปนัสยา สิทธิจิรวัฒนกุล หรือรุ้ง โฆษกกลุ่มราษฎรกล่าวว่า ตอนอยู่ในเรือนจำไม่ค่อยได้จดหมาย แอบอิจฉาเพนกวินได้เยอะมาก ตลอดเวลาที่อยู่ในเรือนจำได้รับแค่สองรอบ ที่เป็นจดหมายชุดประมาณ ยี่สิบ กว่าฉบับ นอกจากนั้นก็จากพี่สาว ฉบับแรกที่ได้รับพี่สาวส่งมา เล่าให้ฟังว่าข้างนอกเป็นอย่างไร แมวเป็นอย่างไร แต่จดหมายที่อ่านบ่อยที่สุด คือจดหมายจากอาจารย์ในคณะ อาจารย์สิทธิโชคชาวไร่เงิน เราอ่านไม่หยุด แอบซุกเก็บไว้ใต้หมอน จะได้หยิบมาอ่านตอนกลางคืน หรือระหว่างวัน อยากชวนให้ทุกคนเขียนจดหมายเยอะๆ บางทีอยู่ข้างนอกก็หยิบมาอ่าน เติมกำลังใจ นางสาวปนัสยากล่าว ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ